มาอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องปล้นเหมือนกันนะฮะคราวนี้อยู่ในกรุงเทพมหานครนะเป็นข่าว เรียกว่าเป็นข่าวแปลกๆกันแล้วกันนะ <laughs> นะโจรไปปล้นบ่อนฮะ นะฮะแล้วก็ถูกเปิดเผยมาทางโซเชียลมีเดียนะฮะ
ครับ
ถูกเปิดเผยมาจาก Facebook นะที่ใช้นามว่าเสือดุสิตนะครับนะฮะ
ครับ
เสือดุสิตนะฮะโพสต์ข้อความอย่างนี้ครับบอกว่าชีวิตผมไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
อืม
ผมแค่ไปเอาเงินคืน ก็ต้องตามที่ผม หมายถึงว่าถ้าผมไปเอาเงินคืนก็ต้องมาตามที่ผมครอบครัวผมไม่เกี่ยว
ครับ
ลูกผู้ชายหน่อยครับตาหน้าผมไว้เลยผมอ่ะเด็กสายไหมเงินแค่นี้ท่านไม่สะดุ้งหรอก
ครับ
ท่านก็คิดซะว่าทำบุญกันแล้วกันนี่
อ้าว
คือไปเสียมาในบ่อนใช่ไหมแล้วก็จะไปปล้นคืนหรือเปล่า
ประมาณนี้ครับ นี่เรื่องของเรื่องก็คือว่า
ไอ้นี่คือข้อมูลในโซเชียลนะฮะ
ในโซเชียลนะฮะแต่ว่า
ข้อเท็จจริง
เมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
นายเสือดุสิตเนี่ยนะฮะหรือว่า นายสำลิดริมเถื่อนเนี่ยฮะ เข้ามามอบตัวแล้วใช่ไหมพี่โก้ฮะ
คือถูกตำรวจ สืบสวนบกน.2 ไปควบคุมตัวอันนี้ยังเป็นรายงานอยู่นะครับ
ครับ
คือสื่อก็ยังไม่สามารถตามข้อมูลไอ้ตรงที่โรงพักได้ว่าสรุปไอ้เสือที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยถูกดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้าง
อืม
ถ้าเราไล่ลำดับเหตุการณ์เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์หลังจากข้อมูลของเสือดุสิต ถูกแชร์ในโซเชียล
ครับ
ต้นพื้นที่เกิดเหตุก็คือสน.บางเขน
อืม
ก็ต้องเต้น ซึ่งทางผู้กำกับ พันตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนก็สั่งให้ไปตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่เลยว่าที่บอกว่ามีบ่อนเนี่ย
อืม
ของพื้นที่บางเขนอ้าวก็สรุป กลายเป็นว่าอยู่ในซอยพหลโยธิน 50ผู้กำกับ
อืม
อืม
ก็สั่งให้ไปตรวจสอบเลยครับ
ครับ
ตรงจุดนั้นก็คืออยู่บริเวณด้านหลังของห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาสะพานใหม่
อ๋อ อ๋อครับ
คืออยู่ในซอยพหล 50 ไปตรวจสอบก็พบว่า
อืม
ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> โดนขนย้ายไปหมดแล้วฮะ
ไม่มีอะไรเลย
ทางผู้กำกับก็ให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าไม่พบการเล่นการพนันในบริเวณจุดที่ทางโซเชียลเผยแพร่
เออ เออนะฮะ
แล้วก็เบื้องต้น ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะดำเนินคดีหรือแจ้งข้อหาอะไรได้บ้างกับ นายเสือดุสิต
เออนี่ฮะ
เออ
นายสำริดริมเถื่อนหรือเสือดุสิต
เออนะครับ
คือผู้กำกับก็บอกยังไม่รู้จะแจ้งข้อหาอะไร
เอ้า
อืม
นี่ฮะ
เพราะว่าไปตรวจค้นที่บ่อนการพนันก็ไม่มี
อืม
เออ
มันไม่มีเจ้าไม่มีบ่อนไม่มีเจ้าทุกข์ไง
ยังไม่มีเจ้าทุกข์ยังไม่มีอะไรเบื้องต้นอันนี้เป็นแค่เบื้องต้น
อืมแต่ว่า
เมื่อวานทางผู้กำกับก็เลยบอกยังไม่รู้จะดำเนินคดีอะไร
ผู้ต้องหาสองคนเนี่ยฮะ
ยัง
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ว่าปล้นก็ไม่ได้นะถ้าตามหลักก็ต้องใช้ว่าชิงทรัพย์นะฮะเพราะผู้ต้องหาแค่สองคน
ครับ ชิงทรัพย์แล้วก็ หลังจากผู้กำกับมาเปิดเผยข้อมูล
ครับ
ช่วงค่ำๆก็มีรายงานว่าตำรวจชุดสืบสวนบกน.2 เนี่ย
อืม
ก็ไปควบคุมตัวนาย สำริดริมเถื่อนหรือเสือดุสิตเนี่ย
อืม
อายุ 33 ปีแล้วก็เพื่อนคือนายวัชระมากจงดีหรือโจ๊ก
อืม
ที่เห็นในโซเชียลที่แพร่ ในภาพจะเป็นเสือดุสิตยืนอยู่บนโต๊ะพนัน
ครับ อ่า
ที่เอาปืนแล้วก็ไป เหมือนว่าไปค้นเงินที่บนโต๊ะ
อืมนี่ฮะ
ส่วนนั่นนะครับนั่นคือเสือ
นี่ฮะนี่ฮะ
มีสักลายบนศีรษะแล้วอีกคนหนึ่งเพื่อนชื่อนายโจ๊กเนี่ยจะใส่ชุดดำก็ถือปืนเหมือนกัน
ครับ อืม
ก็เหมือนคุมเชิงอยู่
อืม
ก็นี่คือเป็นเบื้องต้นที่ชุดสืบสวนไปคุมตัวมาฮะ
ครับ
แล้วนี้ไอ้เสือดุสิต ก็อ้างว่า วันนั้นอ่ะวันเกิดเหตุนะอันนี้เป็นข้อมูลว่าเป็นรายงานมานะครับยังไม่ได้เป็นการสอบสวนว่าเข้าไปเล่นพนันที่บ่อนแห่งเนี้ย
ครับ
เล่นไปสักพักหนึ่งเสียเงินไปประมาณ 20,000 บาท
อืม
มีคนรู้จักในบ่อนมาสะกิดว่าเฮ้ย เขาโกงอย่าเล่นเลยว่าลูกเต๋า มันดิ้นได้
เออ
มันบังคับได้ใช้รีโมทได้อ๋อมันโกงไง
บังคับได้ สะกิดมาสะกิดเฮ้ยเลิกเลิก
เออ เสียไป20,000แล้วนี่
เสียไป 20,000 ตอนนี้ไอ้ทางไอ้เสืออ้าวพอรู้ว่าโดนโกง
เออ
ไปกับเพื่อนก็เลย เหมือนคุยกับทางเจ้าของบ่อนว่าเอ้ยฮันเอาเงินคืนมึงโกงอะไรทำนองแบบนี้
เออ
ก็ไม่ใช่ว่าเข้าไปปล้นอะไรนะครับคือเล่นอยู่แล้วพอรู้ว่าโดนโกงก็เลย พกปืนบีบีกันอันนี้เป็นคำกล่าวอ้าง
อืม
ก็เลยขอเงินคืนมา 20,000 แล้วก็ในวันเกิดเหตุ
อืม
ไอ้ทางเจ้าของบ่อนอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างทั้งสิ้น ก็มาเคลียร์กันแล้วว่าเฮ้ย
อืม
อ่ะถ้าจะเอาคืนก็คืนไป 20,000 ก็คิดว่าเรื่องมันจบไปแล้ว
ครับ
ก็เพราะเหตุเกิดวันที่23 สิงหาก็คิดว่าเรื่องจบ
อืม ครับ
แต่จู่ๆมีเหมือนคนในบ่อนหรืออะไรไปตามทวงเงิน กับทางเมียของเสือดุสิต
อ๋อ อ๋อ เออ
ก็เลยเป็นต้นเรื่อง
เออ
ที่ทำให้เสือดุสิตเนี่ยต้องมาโพสต์ใน Facebook
อ๋อ
ว่าถ้าจะตามมาตามกับผมทำไมไปตามกับครอบครัวผมก็ทางนี้ก็เลยโมโหก็เลย
ครับ อืม
ไปปล้นเลย
แล้วไอ้คนไปตามเงินกับเมียก็บอกประมาณว่าเอ้ยเสียแล้วพานี่หว่าเสียแล้วไปเอาปืนขู่เขาเอาเงินคืนประมาณนี้ใช่ไหมโอ้โหนี่ฮะ
เปิดเผย อ่าใช่ ใช่ อันนี้เป็นรายงานข่าวนะครับ <laughs> เพราะเราก็ยังไม่ได้เห็นว่าตำรวจเรียกใครมาสอบ
ก็เป็นเรื่อง เออ ทีนี้มันก็ต่างคนต่างก็พูดอ้อมแอมอย่างเราไปถามนักถามผู้กำกับเนี่ยผู้กำกับก็อ้อมแอมตอบ
ครับ เพราะไม่รู้จะแจ้งข้อหาอะไร
ไม่ใช่อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะแต่ไปบอกว่ามีบ่อนในพื้นที่อ่ะก็บอกไม่มี
<laughs> ก็ไม่มีก็หายไปหมดแล้วไปตรวจที่เกิดเหตุอะ
เออ
<laughs> ก็มันไม่มีแล้ว
เออถ้าบอกว่ามีก็ซวยอะดิใช่ไหมเออแต่ว่าไอ้คนเป็นเจ้าทุกข์อ่ะก็ไม่มีอีก
<laughs> ครับ ใช่ใช่ อ้าว
เออ
เจ้าทุกข์ก็ไม่มาแจ้งความเพราะเจ้าทุกข์ถ้ามาแจ้งความก็ถูกจับเรื่องบ่อนอีก
ครับ อ้าว
เออ
อ้าวเอาเข้าไปนี่ฮะ
ก็คิดว่าเขาน่าจะพูดง่ายๆนะวิถีนักเลงเนี่ยน่าจะใช้กระบวนการวิธีการใต้ดินเก็บกันเอง
อืม เออ
ประมาณเนี้ย
นะจริงๆก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ไอ้เสือดุสิตมันเอามาโพสต์ไง
อ่า ครับ
ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา
คือมันเป็นการหยามกัน
เออ
เอาถ้าทางบ่อนเนี่ยบ่อนก็พูดง่ายๆว่าก็ทางนักเลงเหมือนกันนะ
เออ
มันมีการหยามกันขนาดนี้เนี่ยก็
เออ
มีสิทธิ์ที่จะเอาคืนกัน
ไม่แต่ไอ้ทางฝ่ายนี้บอกว่าโกงเขา
เงียบ
อืม
ๆฮะ
โกง อ้าวบ่อนนี่โกง
โอ้
ไม่แล้วโกงแล้วมันจับได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เหรอเนี่ย
เออ
นี่ฮะแล้ว
จะไม่มีบ่อนที่ไหนที่จะไม่โกงหรอกว่า
เอาแล้วไปเล่นทำไมอะทั้งนั้นอะเอาจริงๆมันต้องบอกว่าเราไปเปิดได้ยังไงด้วยนะ
อ่า ใช่ใช่แล้ว
แต่ผู้กำกับบอกก็ไม่มีอีก
ใช่แล้วตอนนี้ไอ้หลังห้างบิ๊กซี สะพานลอยผมว่ากับสนบางเขนมันก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะฮะ
นิดเดียว
นิดเดียวนะฮะ
เขาไม่มาเขาไม่เจอ
ไม่ มากไม่เจอครับ
นะฮะ
แล้ว
คดีนี้เรื่องนี้นะผมก่อนเข้ารายการเนี่ยก็โทรไปสอบถามกับทนายความท่านหนึ่งนะฮะคุณอนันตชัยชนเดชจริงๆว่าจะโฟนอินกันนี่แหละแต่ว่าท่านไม่สะดวกอยู่ที่ศาลนะแต่ก็ให้ความเห็นเรื่องกฎหมายนิดนึงบอกว่าเรื่องนี้ต้องแยกเป็น2คดี
ครับผม ครับ ครับ
คดีปล้นคดีชิงทรัพย์ก็เรื่องหนึ่ง
อ่า
นะฮะ คดีเรื่องเกี่ยวกับเปิดบ่อนก็เรื่องหนึ่ง
การพนันอีกเรื่องหนึ่ง
ไอ้ปล้นหรือชิงทรัพย์เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหายมาแจ้งความนะ เพราะรัฐเป็นผู้เสียหายอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะฮะคดีอย่างนี้ไม่ต้องมีผู้เสียหายก็ได้ครับไอ้นี่ผิดอยู่แล้วฮะเนี่ยโดนจับแน่นอนเหมือนกับยาเสพติดพวกนี้
อืม
หรือเล่นการพนันพวกนี้ไม่ต้องมีผู้เสียหายครับตำรวจหรือรัฐเนี่ยจับได้เลย
อืม อ่านี่
ไม่เหมือนกับคดีฉ้อโกง พวกนี้อันนี้ต้องมีผู้เสียหายไปแจ้งความนะฮะนี่ต้องแยกกันนะฮะในส่วนคดีส่วนเรื่องเปิดบ่อนเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งแต่ผู้กำกับบอกไม่เจอใช่ไหม
อืม ครับ ก็มันไม่มีหลักฐานฮะ
แต่มันมีภาพในโซเชียลมีเดียนะว่ามีการขนของออกไปก่อนหน้านั้นล่าสุดนะครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนเจริญนะครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็กล่าวว่าพลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์นะครับผู้บังคับการตำรวจนครบาล2นะฮะมีคำสั่งให้4เสือโรงพักบางเขนนะครับก็ประกอบไปด้วยรองผู้กำกับปนะครับรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนสวปแล้วก็สารวัตรสืบสวนเนี่ยนะครับย้ายไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาล2ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับเป็นต้นไปจนกว่าผลการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงเนี่ย
มีภาพฮะ แล้วมันก็
จะทราบนะครับว่ากรณีบ่อนการพนันไฮโลที่เปิดในพื้นที่บางเขนเนี่ย มีส่วนได้รับผลประโยชน์หรือเปล่านะครับหรือว่าปล่อยปละละเลยให้มีการเปิดบ่อนในพื้นที่หรือไม่นะฮะส่วนพันตำรวจเอกอำนาจอินทสวนนะครับผู้กำกับสน.บางเขนเนี่ยอยู่ระหว่างลาราชการพอดีครับก็เลยรอดจากคำสั่งช่วยราชการในครั้งนี้ครับนี่ฮะ